ใช่ครับ ทุกคนมีโลกเป็นของตัวเอง ใช่ ผมก็มีโลกเป็นของผม โลกของผมเป็นยังไงเหรอ พวกคุณคงจะไม่อยากรู้นักหรอก ว่าโลกของผมเป็นยังไง ในวันที่อากาศหนาว เมื่อฤดูหนาวที่เพิ่งผ่านเข้ามาไม่นาน ทำให้ผมต้องเก็บตุนเสบียงอาหาร และของใช้ต่างๆ และผมก็ได้เริ่มออกเดินทางไปหามัน การเดินทางอันแสนยาวนาน ทำให้ผมคิดได้ว่า เอาเฮ้ย นี่เราเดินมาทำไมกัน ทำไมเราไม่ใช้รถล่ะ เมื่อผมนึกคิดไปเช่นนั้น ผมก็ตระหนักได้ว่า ผมเดินกลับไปที่บ้านอีกรอบ เพื่อนำรถคันโปรดของผม พร้อมออกเดินทางอีกครั้ง นี่คุณจะไม่อยากเชื่อเลยว่า เส้นทางที่ผมเดินทางไปนั้น มีเรื่องเล่าที่น่ากลัว สยดสยอง ราวเหมือนอยู่กลางป่าช้าอย่างไงอย่างนั้น ผมคงไม่ผ่านไปทางนั้นหรอก โอ้ ไม่นะ นี่ตะวันก็เริ่มตกดินแล้วสินะ ผมยืนคิดอยู่นานเลยทีเดียว ผมก็มองไปเห็นสิ่งสิ่งหนึ่ง สภาพของมันนั้นโรยรินเต็มที คล้ายว่ามันกำลังจะหมดลมหายใจ ผมได้จับมันไปไว้ท้ายรถคันโปรดของผม การเดินทางได้สิ้นสุดลง ผมก็ได้ของมาครบแล้ว เมื่อผมมาถึงบ้านยังไม่ทันได้พักหายเหนื่อย เอ้าเฮ้ย นี่แน่ ลงหม้อไปซะ <laughs> อาหารเย็น